เมื่อชายคนหนึ่งที่เคยปักใจเชื่อว่าเวทมนต์ไม่มีอยู่จริง จนกระทั่งเขาได้พลัดหลงเข้าไปเจอกับวิทยาลัยเวทมนต์ลึกลับที่ถูกซ่อนอยู่ท่ามกลางเมือง และถูกเชิญให้ไปร่วมทดสอบเพื่อเข้าเรียนในวิทยาลัยแห่งนั้น เรื่องราวต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเขา เชิญไปรับชมกันเลยครับกับซีรีส์เรื่อง The Magicians หลังจากที่เพนนีได้กลับออกมาจากเนเธอร์แลนด์แล้ว ต่อมาทุกคนก็พากันไปรวมตัวที่บ้านพัก แล้วช่วยกันวิเคราะห์เอกสารข้อมูลของมาร์ติน ที่เซลดาได้เอาให้เพนนีออกมาจากห้องสมุด ซึ่งพอเควนตินได้อ่านดูเอกสารเหล่านั้น เขาก็ได้รู้ว่าหลังจากที่มาร์ตินหนีเข้าไปในฟิโลลี่โพลเวอร์ก็คิดหาหนทางจนทำให้ตัวเองกลายเป็น The Beast เพื่อจะได้ตามเข้าไปในฟิโลลี่เพื่อตามล่ามาร์ติน และในหนังสือก็ยังบอกอีกว่า มันยังพอมีโอกาสที่จะเอาชนะ The Beast ได้อยู่ นั่นก็คือต้องตามหาดาบเวทมนต์ที่ชื่อว่าบีโอ เพราะมันมีพลังพอที่จะสามารถฆ่าพระเจ้าได้เลย ซึ่งมาร์ตินก็รู้ว่าจะต้องหาดาบเล่มนั้นได้ที่ไหน เขาจึงไปขอร้องให้ช่างตีดาบคนหนึ่งในฟิโลลี่ช่วยทำมันขึ้นมาให้ และช่างตีดาบคนนั้นก็รับปากว่าจะทำ แต่ว่าข้อมูลในหนังสือมันก็จบลงแค่ตรงนี้ซะก่อน เพราะเอกสารที่เพนนีได้มา มันมีถึงแค่ตอนนี้เป็นหน้าสุดท้ายพอดี และบรรทัดสุดท้ายของกระดาษ มันก็บอกเอาไว้ว่ามาร์ตินนั้นรู้ดี ว่าตัวเองคงไม่สามารถไปเอาดาบเล่มนั้นได้ เควนตินจึงคิดว่าบางทีดาบเล่มนั้นมันอาจจะถูกซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง เพื่อรอให้มีคนไปเอามันอยู่ก็ได้ และถ้าหากว่าทุกคนต้องการจะเอาชนะ The Beast ก็ต้องเดินทางเข้าไปในฟิโลลี่เพื่อตามหาดาบเล่มนั้น แต่เอเลียสกับมาโก้ก็ไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้ เพราะเหตุผลที่ The Beast ต้องตามล่าทุกคนก็เพื่อจะปิดประตูสู่ฟิโลลี่เท่านั้น ซึ่งถ้าหากว่าเอากระดุมคืนให้มันไปมันก็อาจจะเลิกยุ่งกับทุกคนก็ได้ ต่อจากนั้นพอถึงเวลาที่ต้องเข้าเรียนกันแล้ว เควนตินกับอลิสก็พากันเดินทางไปที่ห้องเรียน แต่ทว่าพอทั้งคู่ได้เข้าไปถึงที่นั่น ก็พบกับคนอื่นๆที่ถูก The Beast เข้ามาจัดการจนหมด รวมไปถึงมาโก้กับเอเลียสด้วย ทันใดนั้น The Beast มันก็กำลังจะกลับเข้ามาอีกครั้ง เควนตินกับอลิสจึงรีบพากันหนีไปซ่อนตัว แต่ว่า The Beast มันก็ใช้พลังบางอย่างจัดการกับทั้งสองคนได้อยู่ดีทำให้เควนตินกับอลิสได้ตายไปพร้อมกับคนอื่นๆด้วยเหมือนกัน จากนั้นทุกคนก็พากันตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นเมื่อกี้ แท้ที่จริงแล้วมันก็คือคาถาจำลองที่ทุกคนได้ทดสอบดู ว่าถ้าหาก The Beast มันบุกเข้ามาที่มหาลัยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และผลที่ออกมาก็คือทุกคนนั้นถูกฆ่าตายจนหมด เควนตินจึงบอกว่าเหลือวิธีสุดท้ายแล้ว ถ้าอยากจะรอดก็ต้องเข้าไปในฟิโลลี่แล้วตามหาดาบเล่มนั้นให้เจอ แต่เพนนีนั้นก็ยังไม่เห็นด้วย ไม่ว่าจะแผนอะไรก็ตาม เพราะยังไงเขาก็คิดว่าคงไม่มีทางรอดอยู่แล้ว จึงจะขอออกไปอยู่ห่างๆจากพวกเควนตินสักพัก แล้วเพนนีก็เดินออกจากบ้านพักไปทันที แต่ทว่าในขณะที่เขากำลังเดินออกมานั้น จู่ๆก็ได้มีเสียงของ The Beast ดังเข้ามาในหัว แล้วมันก็พยายามพูดคุยกับใครสักคน ถามว่านายจะยอมมาหาฉันด้วยตัวเองตอนนี้ หรือจะรอจนกว่านายจะเป็นบ้า และไม่เหลืออะไรเลย จากนั้นมันก็ทำให้เกิดเสียงบางอย่างดังขึ้นในหัว จนกว่าคนที่ The Beast คุยด้วยจะทนไม่ไหวแล้วยอมไปหามัน ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของพวกริชาร์ดที่ตอนนี้กำลังอธิบายเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพระเจ้าให้ทุกคนฟัง เขาบอกว่าผู้คนในอดีตนั้นเคยอธิษฐานและอ้อนวอนต่อพระเจ้า เพื่อขอให้พระองค์ช่วยมอบพลังที่ทำให้เกิดสิ่งเหนือความคาดฝัน ดังนั้นพระเจ้าก็เปรียบเสมือนแหล่งพลังที่ยิ่งใหญ่ในอดีต แต่คำถามก็คือแล้วตอนนี้พระเจ้านั้นหายไปไหนหมด เพราะไม่มีใครเคยพบเห็นมานานหลายร้อยปีแล้ว ริชาร์ดจึงคิดว่าทางเดียวที่จะสามารถทำให้ติดต่อกับพระเจ้าได้ นั่นก็คือต้องตามหาสิ่งมีชีวิตในตำนานที่เคยอาศัยอยู่บนโลกนี้ เพราะพวกมันจะต้องเคยเห็นตอนที่มนุษย์ยังสามารถติดต่อกับพระเจ้าได้อยู่ และก็น่าจะรู้ว่าคนในอดีตใช้วิธีไหนติดต่อกับพระเจ้า ซึ่งสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นก็คือพวกที่ชอบกินเลือด เพราะพวกมันสามารถมีอายุอยู่ได้นานหลายร้อยปี ต่อจากนั้นริชาร์ดก็บอกกับจูเลียว่าบทสวดที่เขาเคยให้เธอไปเมื่อตอนนั้น ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถใช้มันได้ผล แต่จูเลียกลับเป็นคนแรกที่สามารถใช้มันได้ ดังนั้นเขาจึงคิดว่าจูเลียอาจจะเป็นคนที่ถูกพระเจ้าเลือก เขาจึงจะให้จูเลียออกไปตามหาสิ่งมีชีวิตในตำนานเหล่านั้น เพราะคิดว่าเธอจะต้องได้ข้อมูลอะไรกลับมาบ้าง ส่วนทางฝั่งของพวกเควนติน ที่ตอนนี้กำลังปรึกษากันว่าจะหาวิธีไหนเข้าไปในฟิโลลี่ดี เพราะที่เนเธอร์แลนด์เต็มไปด้วยพวกอารักขาที่ผันตัวไปทำงานให้กับเดอะบีสคอยขัดขวางอยู่ ในทันใดนั้นเอเลียสก็เอาจดหมายเข้ามาส่งให้กับอลิส บอกว่ามีคนกำลังรอคุยโทรศัพท์ด้วย และพออลิสออกไปรับสายนั้นก็ปรากฏว่าเป็นแม่ของเธอเอง บอกว่าตอนนี้โจได้เสียชีวิตลงแล้วจากการฆ่าตัวตาย เพราะโจได้ยินเสียงบางอย่างดังอยู่ในหัว และเสียงนั่นมันก็พยายามขู่เขาจนเขาทนไม่ไหว ซึ่งพออลิสได้ยินสิ่งที่แม่ของเธอเล่าให้ฟัง เธอจึงรีบตามไปหาเพนนีแล้วแจ้งเรื่องนี้ให้กับเพนนีได้รู้ ซึ่งเพนนีก็บอกว่ามันคือเสียงของ The Beast และตอนนี้เขาก็พยายามควบคุมมันอยู่ จากนั้นเพนนีจึงเดินทางไปหาสแตนเล่เพื่อจะปรึกษาว่าควรทำยังไงกับเรื่องนี้ดี เพราะนักเดินทางกายทิพย์ทุกคนกำลังถูก The Beast เล่นงาน เนื่องจากมันกลัวว่านักเดินทางจะเป็นภัยต่อมัน แต่สแตนเล่ก็บอกว่าเขามีแผนแล้ว The Beast จะไม่มีวันทำอะไรเขาได้อีก และพอเพนนีถามไปว่าแผนอะไร ทันใดนั้นสแตนเล่ก็หยิบปืนขึ้นมายิงตัวเองตายไปทันที แล้วภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของพวกเควนติน ที่ตอนนี้กำลังเปิดดูหนังสือสอนเวทมนต์เล่มหนึ่ง เนื่องจากเอเลียสได้ไปเจอมันอยู่ในห้องของศาสตราจารย์ซันเดอร์แลนด์ เขาจึงแอบเอามันออกมาด้วยเพื่อจะดูว่าเป็นเวทมนต์อะไร ซึ่งพออลิสได้อ่านดูข้อความที่เป็นภาษาญี่ปุ่น มันก็ได้ออกมาเป็นคำว่ามาจิกุมิไซเอลุ เควนตินจึงคิดว่าบางทีมันอาจจะแปลตรงตัวเป็นคำว่าเวทมนต์ missile ก็ได้ แล้วทั้งสองก็ทดลองร่ายมนต์ตามหนังสือเล่มนั้นดู เผื่อว่ามันจะเอาไว้ใช้เป็นอาวุธเพื่อต่อกรกับ The Beast แต่ว่าพอทำทุกอย่างตามขั้นตอนในนั้นหมดแล้ว มันกลับไม่มีอะไรที่ปรากฏออกมาเลยแม้แต่นิดเดียว ทุกคนจึงพากันกลับเข้าไปที่บ้านพักเพื่อจะหาวิธีอื่นแทน ว่ามันพอจะมีอะไรที่ใช้สู้กับ The Beast ได้บ้าง ซึ่งมาโก้ก็ถามว่าแล้วเควนตินทำยังไงทำไมตอนนั้นเขาถึงยิงเวทมนต์ไปใส่เพนนีได้ แถมยังเคยทำกับไม้ตอนที่โดนจู่โจมอีก เควนตินจึงบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน จู่ๆมันก็ใช้ออกมาได้เอง เขาแค่เลียนแบบเคดี้เพราะเคยเห็นเธอใช้ตอนที่ The Beast บุกเข้ามาวันแรก ซึ่งเอเลียสเองในตอนที่เขาใช้ฆ่าไหม เขาก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าทำแบบนั้นออกมาได้ยังไง ถ้าจะให้กลับไปทำอีกเขาก็คงทำมันไม่เป็นแล้ว ต่อจากนั้นอลิสกับเควนตินก็เลยพากันไปหาเพนนีอีกครั้ง เพื่อจะให้เพนนีช่วยพาพวกเขาออกไปตามหาเคดี้ เนื่องจากต้องการให้เคดี้สอนวิธียิงเวทมนต์ missile ให้ เพนนีก็เลยยอมใช้เวทมนต์กระจกเพื่อตามหาตัวเคดี้ให้กับทั้งสองคน จนในที่สุดก็ได้พบกับเคดี้ที่กำลังทำบางอย่างอยู่ ซึ่งพอเพนนีได้ทำตามที่เควนตินขอแล้ว เขาก็ทิ้งกระจกไว้ให้แล้วเดินออกจากห้องไปทันที เพราะตอนนี้ไม่อยากที่จะเห็นหน้าเคดี้อีก จากนั้นพอเควนตินเอากระจกบานนั้นขึ้นมาดูอีกครั้ง เขาก็เห็นว่าสถานที่ที่เคดี้อยู่ในตอนนี้ มันก็คือห้องของจูเลียเอง พอรู้แบบนั้นพวกเควนตินก็เลยพากันเดินทางไปที่นั่น ซึ่งพอทุกคนได้พบกับเคดี้แล้ว เควนตินก็บอกเธอว่าพวกเขากำลังจะเข้าไปในฟิโลลีแต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ พวกเขายังไม่มีพลังมากพอที่จะสู้กับ The Beast ได้ จึงมาที่นี่เพื่อจะขอให้เคดี้ช่วยสอนวิธีใช้เวทมนต์ต่อสู้ให้ แต่เคดี้ก็บอกว่าเธอสอนให้ไม่ได้ เพราะกว่าเธอจะทำมันเป็นก็ต้องใช้เวลาฝึกนานหลายปี เคดี้ก็เลยบอกว่าเธอยังพอมีอีกวิธีหนึ่งอยู่ มันเป็นของที่พวกเฮดมักชอบใช้กัน และภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของเพนนี ตอนนี้เสียงของ The Beast ที่อยู่ในหัวเขามันเริ่มดังขึ้น จนทำให้เพนนีทนไม่ไหวแล้วหันไปเสพแป้งเพื่อให้มันบรรเทาอาการลง แต่ว่าจู่ๆเขาก็เกิดอาการช็อกและหมดสติไปซะก่อนทำให้ต้องถูกส่งตัวเข้าไปรักษาที่ห้องพยาบาลอีกครั้ง ต่อมาศาสตราจารย์ซันเดอร์แลนด์ก็เข้ามาเยี่ยมดูอาการ แล้วเอาของบางอย่างออกมาให้เพนนีดู บอกว่าเธอใช้สิ่งนี้ในการรักษาให้กับเขาแล้ว ซึ่งตอนนี้มันพอจะช่วยไม่ให้เพนนีได้ยินเสียงในหัวนั้นได้ ส่วนทางฝั่งของพวกเควนติน ที่ตอนนี้ได้พากันกลับมาถึงยังบ้านพักแล้ว และกำลังปรึกษากันเกี่ยวกับวิธีที่เคดี้แนะนำมา โดยการเอาอารมณ์ความรู้สึกเข้าไปเก็บไว้ในขวด เพราะมันจะสามารถทำให้ใช้เวทมนต์ต่อสู้ได้ แต่ทันใดนั้นจู่ๆเพนนีก็ตามเข้ามาหา บอกว่าเขาเปลี่ยนใจแล้ว เขาจะเดินทางเข้าไปในฟิโลลี่ด้วยอีกคน แต่มีข้อแม้คือทุกคนจะต้องช่วยเขาพาผู้หญิงที่ถูกจับอยู่ที่นั่นออกมา ต่อจากนั้นทุกคนก็ทดลองทำตามวิธีที่เคดี้แนะนำ โดยการท่องคาถาเพื่อเอาอารมณ์ของตัวเองเข้าไปเก็บไว้ในขวด ส่วนทางฝั่งของจูเลียกับเคดี้ทั้งสองได้พากันเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อจะพบกับลาเมีย เพราะลาเมียเป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่คาดว่าน่าจะติดต่อสื่อสารกับพระเจ้าได้ แต่ทว่าพอทั้งสองคนได้เข้าไปถึงในห้อง ก็เจอกับลาเมียที่ได้แปลงกายเป็นแม่ของเคดี้และมันก็สามารถที่จะอ่านใจของทั้งสองคนได้ ว่าตอนนี้ทั้งสองคนกำลังคิดอะไรอยู่ เคดี้จึงสั่งให้ลาเมียบอกเรื่องที่พวกเธอต้องการรู้มา แล้วพวกเธอจะได้รีบพากันกลับออกไปทันที แต่ลาเมียก็บอกว่าตอนนี้พระเจ้าตายหมดแล้ว ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่มีทางเรียกท่านกลับมาได้อีก พอได้ยินแบบนั้นเคดี้กับจูเลียก็เลยต้องพากันกลับไป แล้วบอกเรื่องนี้ให้กับพวกริชาร์ดได้รู้ว่าทุกคนคงไม่มีทางได้เจอกับพระเจ้าอีกแล้ว กลับมาที่ทางฝั่งของพวกเควนติน หลังจากที่พวกเขาได้เอาอารมณ์ของตัวเองเข้าไปเก็บไว้ในขวด ต่อมาทุกคนก็ทดลองร่ายเวทมนต์เพื่อยิงมันออกไปดู ซึ่งพวกเขาก็สามารถทำมันได้ ตามคำแนะนำที่เคดี้เคยบอกไว้ ทำให้ตอนนี้ทุกคนจึงมีอาวุธที่พอจะสามารถใช้ต่อสู้ได้แล้ว ต่อมาเมื่อฝึกเสร็จทุกคนก็กินอารมณ์ของตัวเองกลับเข้าไปอีกครั้ง แต่ทว่าพอกินมันเข้าไปแล้ว จู่ๆพวกเขาก็ต่างแสดงความรู้สึกที่อยู่ในใจออกมา เนื่องจากผลข้างเคียงของการเอาอารมณ์ออกไปจากร่างกาย แล้วภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของจูเลีย หลังจากได้รู้ว่าพระเจ้านั้นตายไปแล้ว แต่เธอก็ยังเชื่ออยู่ลึกๆว่าพระเจ้านั้นจะต้องอยู่ที่ไหนสักแห่ง จูเลียจึงลองอ้อนวอนต่อพระเจ้าดูอีกสักครั้ง เพื่อขอให้พระองค์ช่วยแสดงให้เธอได้เห็นที ต่อจากนั้นในระหว่างที่จูเลียกำลังหลับอยู่ที่โต๊ะ จู่ๆก็ได้มีเสียงของใครบางคนมาเรียกให้เธอตื่นขึ้น และพอจูเลียตื่นมาดูก็พบกับแสงบางอย่างที่สาดส่องเข้ามาในห้อง พอเอามือยื่นเข้าไปใกล้ๆทันใดนั้นก็มีน้ำไหลออกมาจากมือของเธอ จึงทำให้จูเลียตกใจแล้วรีบดึงมือกลับทันที แต่ว่าพอยื่นเข้าไปใหม่อีกครั้งคราวนี้กลับเป็นเหรียญที่ตกลงมาใส่มือแทน ทันใดนั้นจู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวมาหา ซึ่งนางก็คือพระเจ้านั่นเอง พระเจ้าได้บอกกับจูเลียว่าตอนนี้นางยังไม่ตาย และกำลังรอให้จูเลียออกไปตามหาอยู่ พร้อมกับมอบแผนที่บางอย่างไว้ให้ บอกว่าถ้าไปตามแผนที่นี้ เธอจะพบกับชายคนหนึ่งที่อยู่ตรงสะพาน เขาเป็นผู้ที่คอยรับใช้พระเจ้ามานานนับพันปี เมื่อเจอแล้วให้มอบของ3อย่างให้กับเขา แล้วเขาจะชี้ทางเพื่อให้ได้พบกับพระเจ้าเอง จากนั้นจูเลียก็ตื่นขึ้นมาจากความฝัน ส่วนทางฝั่งของพวกเควนติน ในตอนนี้เควนตินกับเอเลียสและมาโก้ได้เอาอารมณ์ของตัวเองเข้าไปเก็บไว้ในขวดอีกครั้ง เพื่อจะฝึกควบคุมการใช้พลังให้แกร่งขึ้น จากนั้นพอทั้ง3คนฝึกเสร็จแล้ว พวกเขาก็พากันดื่มอารมณ์กลับเข้าไปในร่างกาย แต่ทว่าทั้ง3ก็ยังไม่ชินกับผลข้างเคียงของวิธีนี้ทำให้พวกเขายังแสดงความรู้สึกในใจออกมารุนแรงเหมือนเดิม จึงพากันกลับเข้าไปพักในบ้าน เหลือแค่เพนนีกับอลิสที่ยังคงฝึกอยู่ข้างนอกต่อ โดยที่ทั้งสองจะลองฝึกแบบไม่เอาอารมณ์ออกมาดู ซึ่งก็ดูเหมือนว่าตอนนี้อลิสจะเริ่มยิงเวทมนต์ออกมาได้แล้วทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีดึงอารมณ์ออกมาอีก และในขณะเดียวกันนี้ทางฝั่งของพวกเควนตินที่ยังปรับอารมณ์กันไม่ถูก จู่ๆมาโก้ที่กำลังคุยอยู่กับเควนตินเธอก็ร้องไห้ออกมา เพราะช่วงหลังมานี้เอเลียสนั้นเริ่มทำตัวไม่เหมือนเดิม เธอจึงกลัวว่าความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนของเธอกับเอเลียสจะจบลงได้ไม่ดีต่อจากนั้นพอเวลาได้ผ่านไปยังเช้าอีกวัน เมื่อเควนตินตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าเขากำลังนอนแก้ผ้าอยู่กับมาโก้และเอเลียส ซึ่งพอลองนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ เขาก็จำได้ลางๆว่าตัวเองเผลอไปกินข้าวเหนียวมะม่วงกับสองคนนั้น โดยที่พวกเขาก็ต่างควบคุมอารมณ์กันไม่ได้ และในตอนนี้อลิสก็เข้ามาเจอกับทั้ง3คนที่กำลังนอนอยู่ด้วยกัน